ถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของแร่เขาคือมเนี่ยเป็นที่เป็นที่ประจักษ์กันดีนะครับ หลายๆคลิปที่เราไปสัมภาษณ์ในเรื่องของวัด ที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ย หลวงพ่อขนาดที่เป็นขนาดเจ้าวาดเองก็ออกมาเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของแร่เขาคือให้ฟังกัน
สวัสดีครับ คลิปนี้ บ้านมนตราพาไปมู ผมชาติเจ้าพระยา ขอพาเพื่อนๆ ไปยังที่ วัดเดิมนั่นก็คือวัดบางจาก อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ วัดบางจากนี่มีรูปเคารพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย คลิปนี้เป็นเรื่องราวของสี่หูห้าตา เมื่อพูดถึงสี่หูห้าตาเนี่ยคนทั่วไปจะรู้เลยว่า เป็นความเชื่อของคนทางภาคเหนือนะครับว่า บูชาแล้วเนี่ยบูชาด้วยถ่านไฟเนี่ย โชคลาภเงินทอง จะเข้ามาแบบไม่รู้จักจบจากสิ้น ภายในวัดบางจาก มีรูปเคารพของสี่หูห้าตา ย้อนไปประมาณสองปี รูปเคารพของสี่หูห้าตานี้อยู่ในสถานที่ผมใช้คำว่าเหมาะสมนะครับเหมาะสม ที่ถูกที่ควร คนได้ไปกราบไหว้ขอโชคลาภโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ทีวี หลายช่องนะเกือบทุกช่องนะ นำเรื่องราวของสี่หูห้าตา ไป on air วันนี้ครับเพื่อนๆ ผมกับท่านอาจารย์ต่อมาที่วัดบางจากอีกครั้งหนึ่งเดินหาสี่หูห้าตาจนเมื่อย ไปถามเจ้าหน้าที่บอกตอนนี้สี่หูห้าตาอยู่ที่ไหน เจ้าหน้าที่ก็ชี้ออกไป เกือบจะพ้นชายคาวัด เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ สี่หูห้าตานี้ ตากแดด ตากลมตากฝน ใจของผมนี่ค่อนข้างหดหู่นะ แต่คิดว่าทางวัดเนี่ยคงหาหาสถานที่เหมาะสมในเวลาอันควรเพราะวัดบางจากในเวลาเนี้ย ขยายขยายเป็นบริเวณกว้างมากเลย ก็คิดว่าเร็วๆนี้ สี่หูห้าตา จะได้ใน ประดิษฐานในสถานที่อันควร ผมใช้คำว่าประดิษฐานเนื่องจากผมมีความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเขา เรื่องกรณีของสี่หูห้าตามันทำให้คิดถึงปรับมาใช้กับคนเราได้นะ คือคนเรานะถ้ามีประโยชน์เนี่ยนะ ทุกคนนะครับ จะให้ความสำคัญ ประคบประงม ให้เกียรติ แต่เมื่อใดก็ตาม หมดผลประโยชน์ เมื่อนั้นนะครับ เขาจะถีบหัวส่งอย่างไม่ใยดีเลย หลายๆคนเจอมาแล้ว หมดผลประโยชน์เมื่อไหร่ มันเหมือนหมาหัวเน่าตัวหนึ่ง ผมก็เจอมาแล้ว แต่บังเอิญ คนอย่างผม รู้ว่าควรจะอยู่ตรงไหน และเราถือว่าเรามีศักดิ์ศรี ผมจึงไม่ตื่นเต้น ไม่เสียอกเสียใจ แต่บอกกับตัวเองว่า นี่คือนิสัยของมนุษย์ เมื่อใดที่เราหมดผลประโยชน์ ธาตุแท้ของคนคนนั้นจะแสดงออกมาให้เห็นทันที ใครจะเดินกับผม คือเพื่อนผม แต่ใครไม่เดินกับผม ไม่ใช่ศัตรูผม ผมจะเรียกคนคนนั้นว่า คนเคยรู้จัก และไม่ต้องมาทักผม เดี๋ยวเราไปดูท่านอาจารย์ต่อกันว่า คลิปนี้จะแนะนำวัตถุมงคลธาตุกายสิทธิ์ ซึ่งเปลี่ยนชีวิตเพื่อนๆเนี่ยอะไรบ้าง วัตถุมงคลนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ขายยากมากๆ เพราะคนที่บูชาวัตถุมงคล มันจะผิดกับคนที่ซื้อรถ ซื้อเครื่องประดับที่มีราคาค่อนข้างสูง เพราะอะไร รถไฟฟ้าปัจจุบันนี้ยอดจองถล่มทลาย เพราะคนกลุ่มนั้นมีราคาสูง มีเงิน ราคาสูงเท่าไหร่เขาสู้ แต่คนที่จะบูชาวัตถุมงคล ผมบอกตรงนี้เลยนะว่า ต้องทำใจ เพราะอะไร เพราะคนที่จะบูชาวัตถุมงคล ไม่มีเงิน บางคนอยากบูชาใจจะขาด แต่เงินมันไม่มี ตรงนี้เองครับทำให้วัตถุมงคลเนี่ยถือว่าซบเซา แต่บอกไว้เลยว่า ถ้าหากเพื่อนๆมีความพร้อมนะ ให้บูชาวัตถุมงคล ผมเน้นที่บ้านมนตรา เพราะเป็นเป็นเครื่องรางของขลัง เป็นธาตุกายสิทธิ์ของแท้ที่มีเทพเทวาปกปักรักษา สามารถเปลี่ยนชีวิตเพื่อนๆได้จริง วัตถุมงคลนะครับ เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล แต่หลายคนผมบอกเลยว่าไม่ต้องใช้วิจารณญาณ ผมใช้ให้แล้ว บ้านมนตราเป็นคำตอบสุดท้าย คนคนนี้ไม่เคยโกหกใคร คนนั้นชื่ออาจารย์ต่อ บ้านมนตราครับ ไปพบกับท่านอาจารย์ต่อ และขอกลับขอบพระคุณที่ติดตามช่องเจ้าพระยาชาแนล
ครับด้านหลังของผมเนี่ยเขาจะเรียกสี่หูห้าตานะครับตามตำนานโบราณเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นเทวดาจำแลงนะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือเนี่ยเขาเขาจะบอกเลยว่าสี่หูห้าตาเนี่ยชอบกินในเรื่องของไฟนะครับเหมาะสำหรับการบูชาที่เน้นในเรื่องของโชคลาภการงานความรัก หรือในเรื่องของโภคทรัพย์ต่างๆเนี่ยรวมถึงการ ปกป้องที่ ป้องกันอวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำหรือคนที่มีในเรื่องวิชาอาคมที่จะเข้ามาทำลายเนี่ยการบูชาสี่หูห้าตาเนี่ย จะช่วยปัดเป่าสิ่งเหล่านี้ไปได้ สำหรับเครื่องรางของขลังที่บ้านมนตาเราแนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของพระสมเด็จ ที่แกะมาจากแร่เขามคึมนะครับอันนี้เนี่ยจะสวยมาก ถ้าแร่เขามคึมเนี่ยก็จะถือว่าเป็น แร่ศักดิ์สิทธิ์เป็นของตนสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวเองถิ่นกำเนิดของแร่เขามคึมเนี่ย จะอยู่ที่จังหวัดกาญกาญจนบุรีนะครับซึ่งเราเคยได้พา ไปพบกับผู้ที่ค้นพบเขาลูกนี้ก็คือพันแช่มนะครับ กับครอบครัว รวมถึงคนที่ทำในเรื่องเครื่องรางของขลังของ ที่แกะมาจากแร่เขาแร่เขาคึมนะครับ ถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของแร่เขาคึมเนี่ยเป็นที่เป็นที่ประจักษ์กันดีนะครับ หลายๆคลิปที่เราไปสัมภาษณ์ในเรื่องของวัด ที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ย หลวงพ่อขนาดที่เป็นขนาดเจ้าวาดเองก็ออกมาเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของแร่เขาคือให้ฟังกัน ดังนั้น จึงเชื่อว่าแร่เขาคึมเนี่ยนะครับ เป็นของศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวนะครับ แล้วบ้านมนตาเราก็จะพยายามที่จะคัดสรรเครื่องรางของขลังนะครับที่ช่วยในเสริม ให้กับคนที่สนใจหรือสายมูเนี่ยให้มีสิ่งดีๆนะครับ ประสบแต่ความสำเร็จและความ ต้องการหรือว่าประสบในเรื่องของสิ่งที่ เราอยากจะให้เป็นเนี่ยทุกคนนะครับอันนี้บ้านบ้านมนตาก็ แนะนำครับ